สวัสดีค่ะ มาต่อค่ะลูกค้าค่ะงานที่สองนะ สายงานสูทมาเลยจ้าแวะมาเลยใครที่กำลังถามหานะงานสูทแจ็คเก็ตหญิงนะคะมาดูป้ายนี้เลยเกาหลี KR ของเรา ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ดันหนึ่งมาเลยจ้ะ รัวหน้าว้าวรัวหัวใจหายแอดมินนิดหนึ่ง GG เปิดการมองเห็นมาเลย สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะมา เปิดงานสูทกันสักที เปิดงานสูทกันสักทีใครที่ถามหานะอยากดูงานล็อตใหม่ของเกาหลีนะคะแวะมาดูในไลน์นี้เลยนะแอดมินเอามาเปิดให้แล้วนะแล้วก็เตรียมตัวเลยเตรียมตัว CF กระสอบรีวิวจัดส่งฟรี ราคาไม่แรงลูกค้าค่ะงานสวยๆราคาไม่แรง สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ มาลูกค้าค่ะคอมเมนต์ทักทายกันมาได้เปิด GG มากด GG มา มาดูงานตัวนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาต เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะลูกค้าค่ะโอเค คนดูทยอยเข้ามาแล้ว เดี๋ยวแอดมินเริ่มรีวิวเลยแล้วกันนะคะตัวนี้นะเป็นงาน KR 206 นะคะชื่อรายการว่าสูทแจ็คเก็ตหญิงนะคะตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าเป็นงานล็อตใหม่เลยเนาะแอดมินเอามาเปิดให้ดูกันนะคะงานสวยมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะนี่ตัวแรกนะเป็นงานแบบว่าสีน้ำเงินมีลูกเล่นกระดุมอาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะลูกค้าค่ะบางตัวนะบางงานนะถ้ามีตำหนิกระดุมแตกอะไรอย่างเงี้ยนะลูกค้ามันยังพอซ่อมได้นะเม็ดสองเม็ดลูกค้าไปแก้ไขเอาได้เลยนะตัวนี้ โอ้โห งานก็จะออกแบบว่าเป็นงานที่แบบลูกค้าเอาไปลุ้นอะไรนะงาน blazer เนาะสูท blazer หญิง นี่ เอาไปลุ้นได้เลย
อันนี้มันอัดก้อนมากระสอบมันอาจจะแบบ
ใช่อุ้ยทรงสวยนะ อัดก้อนมาใช่
กระดุมมันอาจจะแตก
อาจจะมีแตกไปบ้างนะลูกค้าลูกค้าสามารถเอาไปแบบ แก้ไขได้ อัพราคาได้อยู่อุ้ยสวย แอดมินอุ้ยรู้สึกว่าเรา แขนล่ำ <laughs> น้องค่อนข้างจะติด นี่ลูกค้าอุ้ยกระดุมหลุด
CEO
CEO
สาว
เนี่ยลูกค้าขาเห็นไหมทรงดีทรงสวยนะคะตัวนี้นะใครสนใจนะเตรียมตัวเลยเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาขึ้นมาให้ แอดมินปักหมุดราคาขึ้นมาให้ดูก่อนเปิดไมค์หรือยัง เดี๋ยวพูดอะไรไปลูกค้าไม่ได้ยิน นี่สีดำใส่ทำงานนะใส่แฟชั่นนะลูกค้าได้หมดเลย บางตัวนี่คือลูกค้าไปทำแบบแฟชั่นได้เลยและเดี๋ยวนี้นะบางคนนะเขาเอางานสูทไปแบบเหมือนที่บอกตัดขอบก็มี
เอาไปตัดกรอบ
ใช่ เอาไปทำแบบว่าติดอาปักให้แบบเป็นงานแบบแฟชั่นเก๋ๆวัยรุ่นแบบวัยรุ่นอเมริกาอะไรอย่างนี้ เท่ๆนะลูกค้าถ้าใครแบบว่าเป็นสายนี้อยู่แล้วนะเอาไปทำเลยลูกค้าค่ะเหมาะมากเก๋มาก
แบรนด์เขาจะเป็นแบรนด์สูทเลย
ใช่แบรนด์เขาจะเป็นแบรนด์แบบแบรนด์สูทแบรนด์ห้องเสื้อนะ มีติดไฟนะลูกค้าค่ะ
ห้องเสื้อคุณพิงค์
ห้องเสื้อคุณพิงค์เองค่ะ คุณพิงค์ยกกระสอบ
นี่อันนี้แบบแฟชั่นแบบ
เนี่ย
สกอต อันนี้เป็นลายแฟชั่น
ลายสกอย
สกอต
อ๋อลายสกอต
นี่สวยคือ โอ้ย
นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบแฟชั่นนะ เนี่ยใส่แบบเดินป่าเดินเขาเท่ๆ
มันจะไม่ใช่สูทจ๋า
ใช่จะ
มันจะเป็นสูทผสมแบบแจ็คเก็ต
เหมือนที่บอกลูกค้าได้ทั้งทำงานได้ทั้งใส่เที่ยวเลยแบบ เก๋มากกระสอบนี้สีน้ำเงินตัวนี้เป็นแบบไซส์ดีนะ ไซส์ใหญ่ไซส์ดี เดี๋ยวขออนุญาตถอด น้องเรื่องครับ
หน่อยอันนี้แม่ลูกเกาหลี คัดโทนให้หน่อย แม่ลีบินโฮ คัดโทนสวยๆ
เดี๋ยวให้แอดมินคัดโทนสีให้นะลูกค้าค่ะลองคุมโทนให้ลูกค้าดู นี่อุ้ยเขามีความแบบ zebra มากม้าลาย ลายม้าลายซับใน
แล้วก็ซีวอล์ก
วัยรุ่นซีวอ ซีวอ
อันนี้สีเขียวทรงแบบ ออกงาน
นี่
สองกระดุมหนึ่งกระดุมหกกระดุมมีหมดเลย
ใช่ค่ะ2กระดุม1กระดุมนะ3กระดุมเนี่ย มีหมด ลูกค้าขา
ตัวจ้าตัวนี้ประมาณ35
ใช่จำนวนตัวนะแอดมินตีให้นะ100กิโลจำนวนตัวประมาณ350จะบอก350บาท350ตัวนะคะลูกค้าค่ะ350ตัวโดยประมาณเลยนะคะ เนี่ยลูกค้าใครที่แบบว่าไม่อยากได้งานแบบสูตรจ๋านะแนะนำกระสอบนี้เลยลูกค้าค่ะ
ปักหมุดแล้วจ้าได้แล้วค่ะ
โอเคแอดมินปักหมุดมาให้แล้วนะตัวนี้นะ KR 206นะคะ100กิโลราคาเพียง 5,500 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะ
มีใส่ขายได้ด้วย
5,500 บาทเท่านั้นแถมรีวิวยังจัดส่งให้ฟรีไปเลยจ้า มาเลย งานปังไม่ไหว นี่ ฉันดูเหมือนเป็นเจ้าของโกดังเลยอะ รอเล่นรอเล่นสภาพ เหมือนใครเหมือนมีคนเก็บมาเลี้ยงอะ นี่ตัวนี้ อย่างที่บอกนะลูกค้าใครไม่ชอบงานสูทจ๋าต้องลองดูป้ายนี้เลยนะเพราะว่า
ประมาณกี่ตัวคะที่กดทัน
งานแบบน่ารักมากงานประมาณ350ตัวโดยประมาณนะคะแอดมินตีต่ำๆให้นะลูกค้าค่ะ350ตัวโดยประมาณนะคะ100กิโลนะพี่ สนใจนะกระสอบรีวิวยังว่างพร้อมจะส่งให้ฟรีเลย นี่ สวยมากตัวนี้ก็แบบ
งานเกาหลี
ดูดีนะ งานแบบดูคลีน เกาหลีเขาแบบเหมือนที่บอกแหละแฟชั่นมีลูกเล่นนะอุ้ยตัวนี้ ดูดี อยากจะสวมให้ดู แต่น่าจะสวมไม่ได้ ปิดไปแล้วใช่ปะลำโพง
เฮ้ยอันนี้ ก็ อบกับน้ำ
เป็นไง เป็นไงบอกเลยแฟชั่นจัด วิอันนี้เป็นแบบว่าทรงแบบเหมือน แต่งจำเอวนิดนึงนี่น่ารัก
ส่งแฟชั่นส่งทำงานนะคะ
ใช่
รับบนหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋า อันนี้จะเป็นสไตล์แบบ oversize หลวมๆนิดนึงนะคะ
โอ้โห สีแดง
สีแดงใครที่ตามหางาน blazer ลูกค้าต้องเล่นรหัสนี้
ใช่งาน blazer ต้องรหัสนี้เลยลูกค้าค่ะใครที่กำลังตามหาอยู่นะนี่ตัวนี้
น้องมาแค่นี้ใช่ไหม
<laughs> นี่โอ้โหกระดุม กระดุมเหรอ มีความแบบแฟชั่นลูกเล่นมาก
น้องมาแค่นี้
ลูกค้า แนะนำเลยตัวนี้นะลูกค้าหลายคนนะชอบถามว่าอยากได้สูท blazer นะจะเล่นงานรหัสไหนนะคะมีตัวไหนบ้างนะแอดมินบอกเลยว่าตอนนี้มีรหัสเนี้ยแหละพร้อมส่งเลยงานสวยด้วยเนี่ยอาจจะมีตำหนิติดไปบ้างนะลูกค้าใช้สบู่นะแช่ออกค่ะอาจจะมีเหลืองนิดนึงนะตัวสีขาวอย่างเงี้ย ตำหนิตีให้ 1-15% อยู่แล้วนะคะลูกค้าค่ะ นี่ มาที่ใครมาที่ใครใครที่มาถามหาโอ๊ย ใครที่มาถามหานะย้ำแล้วนะงานสูท blazer หญิงต้องรหัสนี้มารุ้นเลยมารุ้น เอาไปรุ้นเลย100 กิโล 5,500 บาทเท่านั้นนะตัวนี้ นี่ โอ้โหอันนี้มีติดไปนิดนึงนะลูกค้าค่ะตีเป็นตำหนิได้นะแม่ค้าเอาไปใส่ขายเองก็ได้
พับทรงแบบแฟชั่นแฟชั่นอะขายได้เลย
ใช่ค่ะ ขอดูตัวนี้หน่อย
เพราะว่ามันเป็นงานรวม
งานรวมใช่ค่ะเป็นงานรวมสูทมาเลย งานรวมสูทลุ้น blazer งานแฟชั่น เดี๋ยวขออนุญาตติดกระดุมตัวนี้ให้ดู
มันก็ดีแบบนี้
ถูกไหม อ่ะน้องแนนโชว์ นี่สวยมากตัวนี้อุ้ยอันนั้นก็มีความแบบ น่ารักหวานหวาน สูททรงทำงานสูททรงแฟชั่นสูทแบบว่าสายหวานนะ แบบสายแซบก็มีเหมือนสีแดงตัวเมื่อกี้นะสีแบบจัดจ้านมากลูกค้าค่ะ ใครสนใจนะรีบ CF มาเลยกระสอบรีวิวยังว่างพร้อมจัดส่งนะจ๊ะนี่ลายแบบวินเทจ ลูกค้าค่ะนี่ สวยมาก งานแบบวินเทจนะลายดอกอย่างนี้
มีตัวยาว
นี่สุดตัวยาว
ใส่เป็น blazer ได้
นี่ ดูดีมาก
เสื้อเหรอ
ใช่ <laughs> โอ้โหอันนี้มีแบบว่า อาจจะเป็นแบบ แบรนด์สูทเนาะเขามีแบบติดอาร์มด้วย มาเดี๋ยวลองดูอันที่ขึ้นไม้แขวนนะคะลูกค้าค่ะอันนี้จะเป็นแนวแบบ minimal earth tone นะนี่ ลูกค้าเอาไปรีดนะเอาไปซักเอาไปรีดใส่ไม้แขวนแบบนี้นะคะงานจะดูสวยดูแพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะเอาไป up ราคาได้เลยนี่ดูดีมาก หรือใครที่เป็นสายแบบว่าชอบ DIY งานนะไม่ชอบแบบขายเดิมๆเอาไปตัดขอบเอาไปติด arm นะแล้วก็บางคนนะขายแบบเขาเรียกว่าอะไรเข็มกัดอะเข็มกัดแฟชั่นอะติดเยอะๆให้มันดูแบบ มีความ in trend นะลูกค้าค่ะนี่ ใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่แฟชั่นได้หมดเลยนะตัวนี้ก็แนะนำจริงๆงาน สวยสะอาด ขออนุญาตโกยนิดนึงนะจ๊ะ งานค่อนข้างแน่นเลย นี่ มีทั้งแบบว่าสูทแบบติดแบบแขนสั้นก็มีติดไปนิดหน่อยนะลูกค้าค่ะ นี่ตัวยาวคุยเขามีความแบบเล่นชายเสื้อด้วยนะข้างหลัง350ตัวโดยประมาณเลยค่ะลูกค้าค่ะ
ที่เขาใส่
ไหน เดี๋ยวมีลองใส่ให้ดูนะ โอ้ติดแขน รู้เลยว่าแขนใหญ่ นี่ เนี่ยลูกค้า ขายออนไลน์นะหรือว่าใครนะเอาไปใส่แบบ ถ่ายรูป ใส่แม่ค้าใส่แบบถ่ายรูปตัวเองอย่างเงี้ยแล้วอัพลง นี่ตัวนี้ วิสีแบบ สีสวยมากตัวนี้แป๊บนึงนะ ฉันรู้สึกว่าแขนขยับไม่ได้
เธอเหมือนนักมายากลเลย
นี่ตัวนี้ก็สวย สีชมพูเมื่อกี้ก็สวยนี่ ลูกค้าค่ะแต่ส่วนใหญ่นะงานมันก็จะออกเป็นแบบ โทนสีแบบสุภาพมากกว่านะ หรือว่าลูกค้าต้องไปลุ้นนะไม่รู้ว่ากระสอบอื่นจะแบบว่าสีสันจัดจ้านกว่านี้ไหมนะแต่ส่วนมากจะแบบโทนละมุน สีสุภาพคุมโทนอย่างนี้นะ นี่สีชมพู ตัวนี้ เดี๋ยวให้แอดมินนะ ใส่ไม้เป็นโทนสีสันมาให้ดู ว่าโทนสีสันเวลาใส่ไม้มันจะออกประมาณไหนนะคะลูกค้าค่ะ นี่ งานตัวนี้ 5,500 บาท สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูไลฟ์นะคะแอดมินกำลังไลฟ์งานเกาหลีนะจ๊ะเป็นงาน KR 206 นะคะชื่อรายการว่า สูทแจ็คเก็ตหญิงนะคะเหมาะสำหรับลูกค้าที่อยากเอาไปลุ้นงาน blazer นะ ตัวนี้100กิโล 5,500 บาทกระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีเลยจ้ะลูกค้าจ๋า จำนวนตัวได้ไปแน่นๆเลย350ตัวโดยประมาณนี่ เป็นไงสวยไหม งานสวยมาก โอ้โหตอนนี้ก็โชว์มาแบบยังเหลืออีกเยอะเลยนะด้านล่าง ขออนุญาตโกย สีเหลือง
เอาสีเหลืองเข้ามาด้วยใช่ไหม
อ่ะขอสีเหลืองใส่ไม้หน่อยจ้ะลูกค้า งานแฟชั่นเนี่ย มีทั้งแบบว่า สีเรียบสีพื้นแต่งลายดอกมาลูกค้าขาเนี่ยแล้วก็แบบสีสันอะไรอย่างนี้นะมีติดมาหมดเลยนะในกระสอบนี้เอาไปลุ้นเลย สีชมพู
ขึ้นไม้เลย
อ่ะขอนี้ขึ้นไม้ด้วยจ้ะ
เป็นนั้นมา แบ่ง
มา เดี๋ยวขออนุญาตโชว์ สีสันหน่อย
ไม่มีค่ะ
เดินทางมาช้านิดนึง อึ๊บนี่ อันนี้นะลูกค้าเอามาให้หมดเลยพี่มุก อุ้มทีเดียวเลย
โอเค
ให้ลูกค้าเห็น
ไม่มี
นี่ นี่นะคะลูกค้าขาลูกค้าสามารถเอาไปใส่ไม้แบบนี้นะเรียงนี้เลยนี่โทนสีสันนะเหมือนเมื่อกี้นะโชว์ไปเป็นแบบ earth tone ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นโทนสีสันสวยๆเลยนะคะลูกค้าขาใส่ไม้นะสวยมากอุ้ยน้องไหล น้องไหลลงไปแล้ว นี่สีน้ำเงิน
อันนี้ที่โชว์เนี่ยจะเป็นทรง
สีแดง
blazer ไซส์ใหญ่
ใช่ จะเป็นทรง blazer ไซส์ใหญ่นะคะลูกค้าขา นี่สีแดง
นะ
มาเลย ทีเดียว
นี่นะจ๊ะ
อ่ะโชว์
แดงนี่
นี่ สีสันแบบออกดีมาก
ลายแจ็คเก็ต
นี่
ส้ม
สีส้มสีน้ำเงิน
อันนี้จะเป็นสีกระดุม สูทเขาก็จะมีหลายแบบนะคะ
นี่สีชมพู
สองกระดุม
บอกเลยลูกค้า summer นี้สูทสีแบบนี้ต้องมา นี่ลายแต่งแบบลายตาราง สีเหลืองนี่
แจ้งราคาอีกรอบนึง
ตัวนี้นะคะลูกค้าย้ำอีกรอบนะย้ำอีกรอบนะราคา 5,500 บาทกระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีนะคะรหัส KR206 ค่ะ KR206 นะคะเอาไปลุ้นสูท blazer หญิงได้เลยงานออกแฟชั่นนะคะลูกค้าค่ะ
มีราคาส่ง
ตัวนี้นะซื้อเยอะมีราคาส่งด้วย ซื้อเยอะมีราคาส่งด้วย
ราคาลง
ใช่ราคาลงได้อีกเลยนะ 5,500 ว่าถูกแล้วนะลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อเยอะกว่านี้นะลดลงไปอีกค่ะคุ้มๆเลย นี่ จัดส่งนะคะเราจัดส่งให้ทั่วเลยนะลูกค้าประเทศไทยนะลาวจัดส่งนะคะใครสนใจนะหรือว่าอยากลองลุ้นกระสอบใหม่นะคะค่าจัดส่งนะคะภาคกลาง350เหนืออีสาน450ภาคใต้550บาทเท่านั้นจะลูกค้าจ๋านี่แต่บอกเลยว่าคุ้มสุดก็คือกระสอบรีวิวนั่นแหละได้ค่าส่งฟรีไปเลย นี่สีชมพูหวานๆ ติดกระดุมให้น้องแนนติดกระดุมก่อน
รหัสเนี้ยเรามีลูกค้าประจำอยู่แล้วที่่เขาอะซื้อแบบเยอะๆแล้วก็ไปคัดพวกสีสีขายเนี่ยลูกค้าเนี่ยอันนี้น่ารักมาก
ใช
เนี่ยแฟชั่นมากลูกค้าดู เป็นลายแบบ ลายแบบที่โนริอ่ะ น่ารักอ่ะ
มีคนรับรีวิวแล้วค่ะ พี่นันทิตาล
คุณ พี่นันทิการเหรอคะ พี่นันทิการรับกระสอบรีวิวนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเอาเป็นโทนสีละกัน เดี๋ยวแอดมินขออุ้มโทนสีมาเลยไม่ต้องใส่ไม้แขวน
ขุมมาเลย
หยุมมาให้พี่เขาแคป อ่ะ พี่นันทิการเนาะ แคปได้เลยค่ะพี่ขาแคปได้เลย ตัวนี้แคปโทนสีไปได้เลยนะคะตัวนี้ก็สอบรีวิวจะส่งให้ฟรีนะคุ้มๆเลยพี่ขา
ขายเรียบร้อย
ใช่ขายเรียบร้อยแล้วใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะทักแชทหาแอดมินหลังบ้านได้เลย5 4 3 2 1แคปแล้วด้านหนึ่งมาเลยจ้า ปึ๊บ ใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะตอนนี้มีหลายกระสอบไหมตัวนี้ มีหลายกระสอบไหมโทรศัพท์
มีไม่ถึง10ลูกค่ะ
มีน้อยตัวนี้มีน้อยนะคะลูกค้าขานี่สวยมาก มีน้อยใครอยากได้ต้องรีบเลยอย่ารอช้านะคะลูกค้าอย่ารอช้าแป๊บเดียวสินค้าหมด
มีแค่ 5ลูกสุดท้าย
โอ้โห5 ลูกสุดท้าย
เหมาหมด เดี๋ยวขอราคาพิเศษให้เลย
มา5ลูกสุดท้ายใครสนใจเหมาตัดล็อตทั้งหมด5ลูกนะเดี๋ยวแอดมินขอราคาพิเศษกับทางบอสให้เลยนะคะตัวนี้
ปกติอะขั้นต่ำก็คือต้อง10ใช่ไหม
ใช่ขั้นต่ำต้อง10
แต่อันนี้ก็คือให้เลย
แต่ตอนนี้ตัดล็อต ใช่ตัดล็อต5ลูกเดี๋ยวขอราคาให้ ใครสนใจนะทักแชทมาเลย ทักแชทมาสอบถามได้เลย สวยมากจริงค่ะ พี่นันทิการได้ไปนะคะกระสอบรีวิวนะใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะลูกค้าค่ะทักแชทมาเลย โอ้โหขออนุญาตเปิดด้านล่าง
ทรงสวยแล้วก็อันนี้เป็นงานล็อตใหม่เนาะ
ปึ๊บ สีสัน
ปกติงานเนี้ยหมดตลอด
ใช่ งานสูทเนี่ยขายดีนะ นี่ แบบทรงแบบครอบอย่างเงี้ย ครอบ <laughs> สีแดงนี่ อันนี้เป็นแบบ คล้ายๆทรงโค้ทอยู่นะ แบบน่ารัก
ผ้าคัตตอน
อ่ะ ใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะลูกค้าขาฝากไว้ด้วยนะคะกับงานนี้นะ KR 206นะคะสูทแจ็คเก็ตหญิงนะคะราคา 5,500 บาทกระสอบรีวิวขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่อยากได้กระสอบใหม่นะตอนนี้ในสต็อกเหลือแค่5ลูกสุดท้ายใครอยากเหมาตัดล็อตนะเดี๋ยวแอดมินนะจะขอราคาพิเศษให้นะคะเดี๋ยววันนี้นะแอดมินฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะโชว์ปิดตัวสุดท้ายไปเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ